วันที่ผมออกมาเนี่ยตอนนั้นผมถามมีอะไรดีขึ้นไหม ที่คุณบอกเนี่ยผมเข้าไปทำแล้วไม่ดีขึ้นก่อนที่ผมจะเข้าไปทำมันดีขึ้นไหม คุณลองย้อนกลับไปถามตัวเองดิผมว่ามันก็เหมือนเดิม นะดังนั้นคุณอย่ามาด้อยค่าคนประเทศคุณเอง นะ ผมว่าคนไทยมีโอกาสอีกเยอะกันนะคุณช่วยสนับสนุน ไม่ใช่ต่างชาติมาคุณว่าโอ้โหคนนู้นคนนี้เก่งสุดท้ายแล้ว ผมถามมันเหมือนเดิมหมดอะ ผมบอกแล้วผมพูดเลยนะ ผมว่าคนไทยเนี่ยจะพาเราไปบอลโลกคอยดูดิ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือทีมชุดใหญ่อะไรแล้วแต่จริงๆนะเพราะว่าอะไรรู้เปล่า ผมเคยเป็นแชมป์สโมสรเอเชียคุณจะบอกว่าเฮ้ยมันนานแล้วพี่บอกเอ้า มันนานเมื่อก่อนใครเคยเป็นแชมป์ล่ะคุณก็ไม่เคยเป็นนี่ถูกไหม ผมประสบความสำเร็จมาเกือบหมดแล้วว่ายกเว้นอย่างเดียวผมยังไม่ได้ไปบอลโลกแค่นั้นเอง ผมว่าการวิจารณ์มันมันต้องอยู่ในขอบเขตนะคือตอนหลังนี่มันไม่ใช่วิจารณ์ผมว่ามันน่าจะเป็นไม่ชอบส่วนตัวเลยนะ คนหนึ่งคนเนี่ย เกิดมาเนี่ยเขาไม่มีคนคนเดียวเขามี ครอบครัวมีพ่อแม่มีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงที่เขานับหน้าถือตาอะไรเยอะแยะ คือบางทีว่าไปก่อนแล้วไปขอโทษซึ่งซึ่งผมว่ามันมันมันไม่แฟร์ แล้ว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 อย่างปัจจุบันเนี่ยจริงๆอ่ะผมว่าการลิดรอนสิทธิ์ตรงนี้มันเยอะมาก เพื่อนก็ทักมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าเราด้วยด้วยความแบบเรา เราก็เฉยๆนะแต่พอมาตอนหลังเฮ้ยมันทักหลายๆคนแล้วบังเอิญไปแจ้งความคดีนั้นพอดี เออมันก็ไม่ยากนี่หว่าการแจ้งความนะใช่ไหม เออมันเดินเข้าโรงพักแล้วตำรวจก็เออเขารู้จักเราก็ต้อนรับอย่างดีแล้วก็เออก็อ่ะลองดู ก็ หลายๆโรงเรียนก็ก็ยังขาดอุปกรณ์กีฬาอยู่นะ ถ้าได้สักสี่ห้าล้านก็ดีเออแจกทั่วประเทศเลย นะจริงๆเพราะว่าเพราะว่าอยากให้รู้ว่าเออถ้าคุณว่าใครเนี่ย คุณต้องมีเงินสำรองก่อนนะ อย่างน้อยนะไม่ใช่คุณคุณว่าไปแล้วคุณไม่มีตังค์นะ จริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอาชีพนี้หรอกเพราะว่า เรากะว่าเลิกเล่นบอลก็คงไปทำอาชีพธุรกิจที่เรา คาดหวังไว้อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าบังเอิญ พอตอนใกล้เลิกเนี่ยอาจารย์ชันวิทย์นะก็ให้บอกว่าเฮ้ย ลองไปเรียนโค้ชดูดิ เราก็ ได้ได้ครับอาจารย์ก็ไปเรียนกับทีมชาติรุ่นพี่ไง พอไปเรียนโค้ชปั๊บ มันก็ทำให้วิธีคิดมันเปลี่ยนไปแล้วความคิดมันก็เปลี่ยนไปนิดนึง <coughs> พอจะเลิกเล่นบังเอิญตะวันศรีปานที่เขาเป็นโค้ชเทโรตอนนั้นนะ เขาก็ชวนพี่เป็นผู้ช่วย เราก็เลยต้องเลิกเล่นไปโดยปริยายพอหลังจากที่เราเป็นผู้ช่วยตะวันปั๊บ ความคิดเรามันก็เปลี่ยนแล้วเราก็ไปได้เรียนโค้ช A license อีกระดับหนึ่ง มันก็เลยทำให้เราเออไว้เหมาะกับอาชีพนี้ได้นะ แล้วหลังจากนั้นก็เลยเป็นโค้ชมาโดยตลอด คือคุณเป็นนักเตะเนี่ยคุณเล่นเสร็จเนี่ยคุณกลับบ้านคุณก็พักผ่อนแล้ว แล้วพรุ่งนี้เช้าคุณก็มาสนามมามามาคอยว่าโค้ชจะให้คุณซ้อมอะไร นะหรือคุณกลับไปบ้านอาจจะคิดนิดหน่อยว่าเออวันนี้เราผิดพลาดอะไรไงเนี่ยแต่โค้ชเนี่ย คุณกลับบ้านคุณต้องคิดตลอดว่า สัปดาห์นึงเราจะซ้อมอะไรแต่เราผ่านทั้งเดือนก่อน แต่เวลาเราซ้อมเสร็จต้องกลับไปที่บ้านต่อว่าเฮ้ยวันนี้ซ้อมเป็นไงบ้างเด็กแต่ละคนเป็นไงคือคือมันทุกอย่างโค้ชมันไม่ค่อยมีเวลาได้ได้พักหรอก เครียดนะคือจริงๆมันเครียดแต่มันเครียดแล้วเราสนุกเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ ที่ที่เราถนัดไง ใช่ไหมแต่ว่ามันมันข้อดีคือมันได้ศึกษาคนด้วย คือนักเตะมันมีสามสิบคนเนี่ยสามสิบจิตใจอยู่แล้ว นะแล้วทั้งประธานสโมสรทั้งผู้ช่วยอะไรต่างๆคือ มันเหมือนเป็นการสอนจิตวิทยาไปในตัว
คดีที่เกี่ยวข้องกับการล้มบอลนะครับสำหรับฟุตบอลไทยลีกที่มีการแข่งขันเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด
สิ่งนี้เกลียดตลอดในชีวิตล้มบอลไม่ว่าโค้ชจะจ้างล้มหรือนักเตะล้มบอลหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ชอบ เรากล้าพูดเลยเพราะเพราะเพราะเราไม่เคยทำอ่านี่คือเรื่องจริงแล้วในสังคมปัจจุบันเนี่ยมันมันมีเยอะ นะฉะนั้นเราต้องช่วยกำจัดพวกนี้ออกไป เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่วงการฟุตบอล กำจัดพวกนี้ไปได้นะโอ้ยมันจะเล่นสนุก นะเราต้อง สอนนักเตะให้ให้เล่นฟุตบอลโดยซื่อสัตย์เราต้องบอกเพื่อนเราที่เป็นโค้ชให้ ให้ทำงานโดยซื่อสัตย์นะจะไปกินหัวคิวเขาอย่าไป ล็อกสกอร์อะไรเงี้ยตรงนี้พี่เกลียดที่สุด
แล้วหยอดเข้าไปยังโหม่ง ติดทางกรวิทย์ดักเอาให้ธนวัฒน์ย้ำไปอีกทีหนึ่งเปิดตรงนี้แล้วจิ้มลูกนี้
จริงๆพอใจนะพูดพูดตรงๆเลยเพราะว่าหนึ่งไหนๆเราพูดแล้วเพราะเราออกแล้วเราหนึ่งเรื่องเวลามันไม่มี นะอย่างไปมองโกเลียเรื่องตัวผู้เล่นมันมันมันก็ไม่ได้ตามเป้าแต่ที่เราได้เนี่ยต้องขอบคุณเด็ก ขอบคุณเด็กขอบคุณคุณแป้ง นะถ้าไม่ได้คุณแป้ง connection ดีๆก็ไม่มานะ เด็กที่มีความพยายามจนทำให้เราแบบ เข้ารอบไปได้คุณอย่าไปบอกเลยว่าเราใช้เราเข้ารอบมันไม่เกี่ยวหรอกฟุตบอลอ่ะเหมือนบอกถ้าเราไม่ชนะเขาอ่ะ คุณจะเอาอะไรไปเข้ารอบถูกไหมถ้าคุณไม่ยิงเขาอ่ะถูกป่ะ แล้วทุกทีมที่ลงมาเล่นเขาก็ต้องการ ผลงานของตัวเองหมด ถูกไหมเพราะนั้นคุณอย่าไปด้อยค่าประเทศตัวเอง นะแล้วก็อ่าพอมารอบสุดท้ายยังไงเงื่อนไขเวลามันมันมันมีอยู่แล้วคือถ้าคนดูฟุตบอลมาเนี่ยเขาจะเข้าใจ แต่ถ้าไอ้คนไม่ดูมันไม่เข้าใจหรอกนะ เรามีสี่คะแนนเรานัดสุดท้ายไปเจอเกาหลีถ้าในโลกฟุตบอลความจริงของเราไม่ตกรอบหรอก แต่มันพูดไม่ได้แค่นั้นเอง นะวันนั้นเราเต็มชุดอะ อย่างน้อยนะผมผมบอกเลยเสมอไม่มีแพ้ เผลอๆจะชนะเกาหลีด้วย แต่บางทีมันไม่เต็มไงมันไม่เต็มด้วยเหตุผลหลายอย่างที่มันพูดไม่ได้ ใช่ไหม เมื่อเราเข้ารอบแปดทีมอยู่แล้วเชื่อดิไม่ใช่ว่าผมออกมาแล้วผมโม้นะไม่ใช่ คุณดูฟอร์มเลยตั้งแต่วันเวียดนามตั้งแต่วันมาเลเซียนะ คือมันดีขึ้นมาตลอดถูกป่ะ ใช่ไหมมันไม่ใช่อยู่ๆเฮ้ยมันมันดีขึ้นมาตลอด ฉะนั้นผมกล้าพูดเลยว่าเราเข้ารอบแน่นอนถ้าเราไม่มี ตกมาตายไปตอนนั้นก่อน มันแตกต่างก็คือทัศนคติ นะคนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยคือเขาได้รับการซ้อมแบบอาชีพเขาเล่นกับคนที่แบบมีทัศนคติดีๆหมดนะทุกคนมุ่งมั่น ฉะนั้นพอมาปั๊บจะเห็นได้ชัด คือไม่ใช่ว่านักเตะไทยเราทัศนคติไม่ดีนะหลายๆคนดีแต่หลายคนยังไม่ใช่ไงเพราะสภาพแวดล้อมแต่ละสโมสรไม่เหมือนกัน เราจะบอกว่าเฮ้ยมาซ้อมทีมชาติคุณจะเล่นแบบเสียได้ไม่ได้นะ physical คุณต้องมาจากสโมสรคณะสโมสรต้องหาคนที่มี physical ดีๆ ถูกไหมตอนนี้ นักฟิตเนสบ้านเราเนี่ยพี่ว่าความรู้ยังแบบไอ้นี่มากเลย พอจบลีกปั๊บเนี่ยสมาคมต้องเอาคนดีๆมาแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้ทุกสโมสรพอสโมสรมีความรู้ดีก็พัฒนานักเตะได้ ถ้าเรามี physical ดีๆนะไปปั๊บเดี๋ยวใจมันก็มานะคือถ้าระบบร่างกายดีๆกล้ามเนื้อดีๆมันใช้ระบบกล้ามเนื้อเลยนะ ใช่เหมือนที่ธีทรพูดมันเป็นพูดถูกหมด มันมาจาก สโมสร ไอ้ทีมชาติมันอยู่ไม่กี่วัน สโมสรทั้งนั้น จริงๆคือถ้าสโมสรอะไรช่วยนะช่วยอัปเกรดนักเตะช่วยทำให้นักเตะนี่ขึ้นมันจะช่วยได้เยอะมันเป็นการช่วยที่รวดเร็วที่สุด ฉะนั้นเราต้องเอาคุณคนที่มีคุณภาพในสโมสรมาไว้เยอะๆหรือถ้ายังไม่มีคุณภาพเราก็ไปหามาแล้วก็ให้สโมสรก็ไปเรียนรู้ ตรงนี้จะช่วยได้เยอะ นะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้านักเตะไทยเรามีโอกาสไปอยู่ตรงนั้นเด็กสามารถไปเล่นที่ลีกที่ดีกว่าไทยลีกได้เยอะๆพี่ว่ามันก็จะดี นะโดยเฉพาะยูยี่สามชุดนี้พี่บอกกันเลยนะ ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทัศนคติดีมากโจนาธานเอ่อไมเคิลสันหรือกันหรือเบนอะไรก็แล้วแต่ หลายๆคน เขามาเล่นนี่คือเขา เขารัก ทีมชาติไทยมากอะนะเขาพร้อมที่จะเล่นแล้วอย่างผู้นี้ทุ่มเทมาก แล้วเด็กไทยหลายๆคนทั้งไอ้และทั้งไอ้หนึ่งหรือไอ้ยาใครแล้วแต่ทุกคนทุ่มเทหมด แต่แค่ บางเวลาที่มันอาจจะจูนไม่เข้ากันเพราะเรื่องเงื่อนเวลาไง พอโดยเงื่อนเวลาปั๊บมันก็เลยทำให้แบบคือฟุตบอลต้องมีเวลาซ้อมถูกไหมคือขี้หมูขี้หมาเนี่ยอย่างน้อย อาทิตย์เนี่ยคุณต้องมีอะนะแต่พอมันไม่มีเวลาปั๊บฉะนั้น การรู้ใจน่ะการศึกษาซึ่งกันและกันมันจะมีน้อย ใช่ใช่แล้วอย่างมันเป็นครั้งแรกด้วยที่ที่เรานักเตะ ที่นั่นอยู่มารวมนี่คือครั้งแรกนะเดี๋ยวครั้งต่อไปมันก็จะดีขึ้นเนี่ยอย่างวันเนี้ย เอ่อเราทำเกษตรนะ กาญจนวัฒน์ส่งเอ่อมาในไลน์บอกว่าเออขอให้โค้ชโชคดีนะดูดิเห็นป่ะ คือเด็กหลายๆคนมันก็ยังรักรักเราอะ ไอการส่งมาจากนู่นนะอังกฤษหรือฝรั่งเศสไม่รู้อะใช่เราเห็นแล้วแบบเออเว้ย นะคือมันมันเป็นอะไรที่แบบเราภูมิใจไง คือในโซเชียลกับตัวเนี้ย มันทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ย เราอยู่กับ สิ่งที่มีความสุขไง โซเชียลทำอะไรเราไม่ได้ แต่ไอเด็กพวกนี้มันคิดดูว่าโดนด่าแม่งเด็กมันมันรับแทนอะ คือมันมันมันมีอะไรในในโค้ช คนไหนในโลกที่พี่ว่าจะมีอย่างพี่ได้นะ อยากให้คุณเข้ามาดูเยอะๆนะอยากจะให้เหมือนตอนที่ เกษตรชิงกับมอธุรกิจตอนนี้เล่นมอธุรกิจนะ โอ้คนหกเจ็ดพันคนเต็มมาก คืออยากให้บอลชิมเป็นอย่างนั้นแล้วมันมีโอกาสนะ พวกนักบอลหรือพวกพี่ก็ต้องช่วยเล่นฟุตบอลให้มันมัน เดี๋ยวกองเชียร์ก็เข้ามาดูเพราะอะไรพอถึงจุดตรงนั้นแล้วพี่ว่าโอ้โหที่นี่มัน มันสบายอะทุกอย่างมันมันมันดูโอเคหมด นะครับ